พี่แล้วอย่างพวกลูกน้องพี่เขามีฝีมือเขาไม่ออกไปเปิดเองกันเหรอ
เนี่ยก็ทยอยออกกันเยอะแล้วพี่เหลือแค่คนสองคนก็ก็ไม่ค่อยแบบไม่ได้ทำทุกวันแล้วก็ทำก็มีลูกค้าที่ห้องที่บ้านกันเอง ก็แบบก็รอรับชุดใหม่ คนก็อยู่แบบปีสองปีเต็มที่สองปีสามปีก็
อืมเริ่มเป็นแล้วก็นะ
เก่งแล้วก็ไป ไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรคุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วด้วยก่อนออกก็มีลูกค้าค้างยังไงก็ต้องช่วยกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆอ่ะยังแบบคุยกันไว้ว่าจะให้เก็บงานจะให้เก็บงานให้จบทุกคนอย่างนี้ใช่ไหมใช้เวลาประมาณ สองสาม เดือนแต่ลูกค้าเขาไม่มาจริงๆอ่ะ สองสาม เดือนนั้นเขาก็ไม่ยอมมามันก็ไม่จบเงี้ยบางคนผมก็ต้องมารับผิดชอบแทนเพราะว่ามันช่างมันก็ไม่ใช่ว่าทิ้งอ่ะมันก็ให้เวลาตั้ง สองสาม เดือนแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ได้แค่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่อย่างบางงานมันแบบงานไม่ใช่แนวผมผมไม่ค่อยถนัดผมก็จะแบบคือเขาจะไปต่อกับช่างก็ได้ถ้าถ้าช่างมันอยู่ไม่ไกลนะแต่อย่างบางคนมันไปต่างจังหวัดเงี้ยไปอยู่บ้านภูมิลำเนามันอย่างเงี้ยก็ไกลก็ก็แบบเขาก็ไม่ค่อยตามผมก็จะแนะนำแบบช่างแถวๆเนี้ยที่มีชื่อเสียงที่เก่งแนวนี้อะไรเงี้ยถ้าเขาโอเคเขาก็เขาคุยราคาโอเคเขาก็ไปต่ออะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าไม่มีช่างแล้วไม่รับผิดชอบแต่ถ้าเกิดแบบภายใน สองสาม เดือนก่อนที่มันจะออกเงี้ยคุยกันไว้เขามาเก็บกันจบก็ก็จบไปแนวใกล้เคียงกันมันยังพอต่อได้แต่ยังแบบภาพเหมือนเงี้ยมีช่างผมคนนึงเก่งๆภาพเหมือนเลยขาวดำก็ได้ภาพเหมือนสีก็ได้พอมันเก็บแล้วเขาไม่มาพอเขาโผล่มาอีกทีนึงสามสี่เดือนห้าหกเดือนเงี้ยผมก็ต้องบอกเขาว่ามันไม่ได้แล้วแบบ ถ้าถ้าพี่ถ้าพี่สะดวกไปหามันมันอยู่ใต้อะถ้าพี่ไม่สะดวกก็เดี๋ยวผมแนะนำช่างที่เก่งแนวเนี้ยต่องานเนี่ยเดี๋ยวผมแบบทักไปคุยให้ด้วยผมมาทักไปหาช่างคนนั้นแบบว่าฝากหน่อยครับอะไรเงี้ยมันลูกค้าผมเองเนี่ยผมต่อไม่ได้อะไรเงี้ยแบบไม่ได้แบบว่ากักแบบว่าเฮียลูกค้ากูไม่เอาไปให้ร้านอื่นอืมมันก็แบบรู้จักกันด้วยช่างอะไรเงี้ยบางทีไม่ต้องผมติดต่อไปหรอกลูกค้าติดต่อไปช่างก็ทักมาผมแล้วบอกช่างครับอันนี้ลูกค้าช่างโจ้จริงไหมครับเขาทักมาจะมาต่องานกับผมผมไม่กล้าทำอะไรเงี้ยต้องไป confirm อีกทีว่าได้เลยพี่มันช่างมันไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยทำต่อด้วยฝากด้วยนะพี่เอาให้สวยสวยเลยนะอะไรเงี้ย จริงๆตรงเขาต้องมีสีขาวนะ <laughs> พี่ไม่ไหวแล้วผมเบิร์นไว้ก่อน
มันหลายรอบจัด
ใช่
มันแสบใหญ่แล้วตอนแรกว่ะเออพอนั่นมันต้องไล่หลายสีมันถึงจะสวยนะ
ใช่